สวัสดีค่ะ นาริตะสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณป้ากับคุณหลานนะคะ วันนี้เราอยู่ในหน้ารถค่ะ เรามาซื้อของให้คุณลุงนะคะ สวัสดีค่ะ นาริตะมาอะไรคะ โอ้ยเสือคือโซ่นมเถอะลูก พี่เตยเปลี่ยนเสือไหมวะเนี่ย อยู่ร้านซื้อของค่ะ อยู่ร้านซื้อของ เรามาซื้อของให้คุณลุง ดุงดุง มามาแบบหน้าสดสดเลยค่ะ หนูโตหนูโตเด้สิตกเด้ เบิ่ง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  เบิ่งเพิ่นเบิ่ง เอาไปอ่ะนางลงกันนางลงนางลง นางลงที่ไหนนางลง ไปลงไปไปลงไป ไป นี่ นาริตะ หันหน้ามายิ้มสวยก่อนเร็วๆค่ะ พี่ พี่จ๋า พี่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  <laughs> วันนี้อยู่อยู่ร้านซื้อของจ้ะอยู่ร้านอันโชคอรุณโอ้ยลืมทาแป้ง อยู่ร้านโชคอรุณอัน ขี่ขานท่าแป้งว่าไม่ลืมต่อขานท่า เรามาซื้อของให้คุณลุงค่ะ นาอิตะจังแฉงทองฟินแลนด์ ยกมือขึ้นหน่อย หนู จะ สวัสดีค่ะ อีหนูบังผู้ไหนลง ฮะ นานี่นานี่นะ อะตึง โอ้ยมันสิตรงหนูบ้านนี้ไม่ปะบ้านนี้ มันเกลียดบ่โอ้ยจะเป็นเจ้ายาก เอา ผ่าเจ้าของได้ล่ะ เบิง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  กินนมบ่ กินมามัมบ่ <laughs> หาแนวอมกันนะหาแนวอมกันนะ โซ่หลัง สาวโซ่แผ่นหลัง สาวโชว์แผ่นหลัง นาริตาให้อย่างไรลูก เธอละคน ได้อะไรคะ โอ้ยโอ้ยเฮียเฮียเฮีย หนู กระเป๋าใครสีเหลืองนะลูก หืม อืม จับดีๆนะคะจับดีๆนะคะ อืม ยิ้มสวย โอเค ระหว่างรอรอของค่ะ ก็มาดูนาริตะจังรอค่ะ นาอิตะตัง เล่นผู้เดียว กระเป๋าใครสวยจังเลย กระเป๋าใครมาให้ปะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ป้าขอกระเป๋านะคะ <laughs> รอในรถจ้าบ่ได้ลงรถ เอาบิลให้อันให้เพิ่นและกะ เด้บิลให้เพิ่นกะนั่งท่าในรถเลยบ่ลงเลยจ้า
ปาก
ฮะ
ปาก
ไผลูก
ตุ่ม
อืม
ตุ่ม ตุ่ม
อืม
ตุ่ม ตุ่ม ขนม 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 ขนม
นาริตะทำอะไรคะ หันหน้ามาให้ป้าดูหน่อยค่ะเร็วๆ หันมายิ้มฟันสวยเร็วๆค่ะลูก นาริตะตั้ง หนูหนูอย่าเห็นได้ลูกอย่าเห็นเด้ <laughs> ป้าล็อกไว้แล้ว ป้าล็อกไว้แล้วจ้า นาริตะจังแฉงทองฟินแลนด์ <laughs> โอ้ยมาโซตะกดให้คนเบิ่งอย่างนี้เด้อ
ตึง
จึงจึงเจาะจึงจึง จึงจึงเจาะจึงจึงนี่เด้อลูก
ตึงตึง ห้ากด กด ตึง ตึง ตึกตัก
จึงจึงนี่แหละค่ะร้านซื้อของ ร้านซื้อของที่ป้าแจ๋วมาซื้อประจำค่ะนี่ร้านนี้แหละค่ะร้านอะไรลงสีเนาะจ้านี่ อยู่เรื่องนกทาอยู่เรื่องเก่าจ้านี่เรื่องเก่า
ปอ ปอไหน
ร้านเพิ่นเบิดเด้อค่ะ
ปอไหน
นู่นลูกน้องเพิ่น
ปอนี่ ปอเต
จ้าลูกจ้าจ้า
เต เตอะไร
เก่งหรือยังคะ
แปะ แปะมาไม่
จ้า กำลัง กำลังเก่งเลยจ้ะ อ้อน เอาวันนี้มันอีหยังเที่ยงละติเอาคือเที่ยงไว้แท้ เที่ยงหรือยังคะ อ่ะปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตาย มาเออจริงๆมันถูกใจตายย้อนว่าปูหนีบปี <laughs> ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเกือบตายมาเอาอีปีอีปีอีปีแน่อายเกือบขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบ
ปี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  ปี
ปี โอ้ยเสือแม่ เออใส่เสือมาผิดแล้วไปใส่อีกลูก เอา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  โอ้ย เอานั่งลงค่ะ นั่งลง นั่งใส่น้ำหวานเอานั่งใส่น้ำหวานเนาะนั่งใส่น้ำหวานเนาะเอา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  เอานั่งใส่น้ำหวานเนาะ นั่งใส่น้ำหวานเนาะล้างแล้วปากมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาตกปอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาตกปอง เอาปิดคลิปก่อนปาก่อนสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแจ๋วน้องนาริตะเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายไปแล้วค่ะ